ที่ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อุทยานบึงบัววัดชัยมงคล ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายนิกรสุกใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีลั่นฆ้องเปิดโครงการ ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในระบบบำบัด โดยวัดวิถีพุทธ รุ่นที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระครูจิตสุทธิยานคุณ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล นายไพรัตน์ประถมวงศ์ไพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม นำผู้รับการฟื้นฟูเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน ยี่สิบห้า คน เข้ารับการบำบัดเป็นระยะเวลา หกสิบ วันสำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่อยู่ในระบบบังคับบำบัด โดยได้นำรูปแบบการฟื้นฟูตามแนวทางวิถีพุทธมาใช้ในการพัฒนาจิตใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการแบบไม่ควบคุมตัว แทนการเข้ารับการฟื้นฟูที่สถานบำบัดแบบควบคุมตัว ซึ่งไม่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมโครงการได้เพียงพอ โดยวัดที่เป็นเครือข่ายตามโครงการวิถีพุทธในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีทั้งสิ้นสี่แห่ง คือวัดภูพลานสูง อำเภอนาจลวย วัดป่าภูสูง อำเภอโพไซ วัดพระโต อำเภอนาตาล และศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อุทยานบึงบัววัดชัยมงคล ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สี่ ปี และผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูจากศูนย์แห่งนี้มีจำนวน แปดสิบ คนแล้ว เป็นการคืนคนดีสู่สังคม ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี กรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม บนพื้นฐานด้านมนุษยธรรมตามหลักสากล ในแนวทางของวิถีพุทธ